สวัสดีครับผมกุ๋ยรัชดาวันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องหรือนักสะสมพระเครื่อง ในวันจันทร์ที่ 7 กันยายน ปี 2563 นี้เราได้เชิญอาจารย์โจ๊กแห่ง รองคณบดี มหาวิทยาลัย บ้านสมเด็จนะครับได้มาเป็นแขก แล้วก็มีความรู้ความสามารถในการเข้าถึง ประวัติสมเด็จนะฮะเราจะได้มาให้อาจารย์มาช่วยบรรยายด้วย นะครับแต่เริ่มต้นผมจะพูดถึงในไม่กี่วันนี้ที่ผ่านมา จะมี องค์กรอุปโลกองค์กรหนึ่ง ซึ่งให้ตัวแทนออกมา คุยกันเรื่องของการเล่าที่ไม่มีตัวตน แล้วก็การจดจำที่ไม่มีรูปแบบนะครับที่เกี่ยวกับสมเด็จนะครับ สิ่งส่วนที่เราวันนี้เราจะมาพูดถึงทั้งหมดเราจะมีตั้งแต่ประวัติศาสตร์ก็คือ คัมภีร์ นะฮะรวมถึงเอกสารทางราชการรวมทั้งแม่พิมพ์รวมทั้งหนังสือพิมพ์จากหน่วยงานของรัฐรวมทั้งหลักฐานต่างๆรวมทั้งวิทยาศาสตร์ นะครับทั้งหมดเราจะมาชี้แจงแล้วเราก็จะมาดูว่าความน่าเชื่อถือกับประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ วิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ นะครับเราจะเริ่มต้นตั้งแต่เอกสารชิ้นแรกนะครับ ก็คือเอกสารชิ้นแรกก็คือ หนังสือทางราชการของหน่วยงานช่างสิบหมู่นะครับจะพูดถึงสามหลวงนะครับสามหลวงนี้จะมีหลวงวิจารณ์เจรานัย แล้วก็หลวงวิจิตรนฤมลรวมทั้งหลวงศิษย์โยธารักษ์ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพูดเฉพาะหลวงหนึ่งที่เป็นกลางๆนะครับเพราะอีกสองหลวงอาจจะเกี่ยวข้องกับทางสายเลือดเพราะฉะนั้นผมคุยเป็นกลางโดยที่ไม่พูดถึงอีกสองหลวงโดยจะเอาหลวงวิจิตรนฤมลนะครับซึ่งอยู่ในหนังสือทางราชการอยู่ในช่างสิบหมู่นะครับในนี้จะมีเขียนอยู่นะครับ หลวงวิจิตรนฤมลนะครับหลวงวิจิตรนฤมลซึ่งเป็นช่างแกะนะครับในเอกสารชิ้นนี้ซึ่งเป็นของทางราชการ นี่คือข้อแรกนะครับ เราเริ่มต้นจากประวัติศาสตร์การหลักฐานที่จับต้องได้ก่อนก็คือ หนังสือทาง หน่วยงานของรัฐแล้วก็เกี่ยวข้องกับแผนกช่างแกะคือหลวงวิจิตรนฤมลนี่คือชิ้นแรกนะครับชิ้นที่สองก็จะเป็น คำบันทึกของหลวงปู่คำซึ่งอยู่ในกระดาษสา ตั้งแต่ ในส่วนของมวลสารนะครับผมจะเชิญอาจารย์โจ๊ก ช่วย อ่าน
อ๋อครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นมวลสารนะครับหน้าเมื่อกี้นะครับ แล้วเป็นดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับเมื่อกี้นะฮะ ไม่รู้เลื่อนทางไหนครับ นะครับ หลุด นี่ครับนะครับก็คือบอกดินโป่งเนี่ยเป็นดินที่เสือกินนะครับแล้วก็เป็นดินที่เป็นดินมีอำนาจดินอานุภาพนะครับดินเจ็ดป่านะครับเป็นดินที่ให้ความสุขแก่สรรพสัตว์นะครับ แล้วก็ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารซึ่งดินเหล่านี้เนี่ยเป็นดินที่หายากนะครับในหนึ่งป่าเนี่ยจะมีแค่หนึ่งจุดเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลจากคนที่เขา ทำพระจนถึงปัจจุบันนะครับส่วนดินเจ็ดท่านะครับเป็นดินที่ให้ความสะอาดแก่ผู้คนนะครับใช้ผสมลงไปในทางแคล้วคลาดนะครับดินเจ็ดสระเป็นดินร่มเย็นนะฮะสำหรับสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ตามที่ต่างๆนะครับทั่วไปดินหลักเมืองเป็นดินที่ให้ความ ร่วมใจนะครับให้ประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็ได้ผ่านไปผ่านมานมัสการเป็นความสุขทางใจนะครับเป็นดินมหาเสน่ห์และเมตตาเนี่ยมหานิยมนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มีอยู่ในบันทึกกระดาษสารวมไปจนถึง ว่านและดอกไม้ต่างๆนะครับที่มีอยู่ในองค์พระนะครับนี่ครับดอกกาหลงดอกรักซ้อนนะครับดอกกาฝากรักดอกสวาดนะครับว่านนางคุ้มดอกว่านเสน่ห์จันทร์นะครับว่านนางกวักทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นเรื่องว่านนะครับเอ่ยชื่อมารู้จักทุกคนนะครับ แล้วก็ อันนี้ผงมหาวิเศษนะครับ ผ <coughs> งทั้ง5นะครับไม่ว่าจะเป็นอิทธิเจปัทมัง มหาราชตีนิสิงเหพุทธคุณทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นผงวิเศษที่ใช้ในการเขียนแล้วก็มีปูนเปลือกหอยนะครับที่ใช้ในการ ทำพระ
ครับอาจารย์การที่พวกอุปโลกขององค์กรอุปโลกมาพูดบอกว่าเฉพาะ ผงพุทธคุณ5อย่างพอที่จะสร้างองค์พระไหม
ต้องบอกว่าต้อง ตามตำราการสร้างเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดนะครับ ทั้งดินด้วยนะครับแล้วก็ว่านด้วยนะครับ
โดยเฉพาะกับปูนเปลือกหอย
ปูนเปลือกหอยก็ต้องมีครับแต่ว่า ถ้าอ่านไปเรื่อยๆในบันทึกเนี่ยมันมีอีกตั้ง12เนื้อนะครับไม่ใช่แค่เนื้อนี้อย่างเดียวแต่ปูนเปลือกหอยเนี่ยเป็นสัดส่วนอยู่ในนั้นนะครับ ครับอย่างเงี้ยว่านหน้านี้ว่านนะฮะว่านต่างๆนะครับอันนี้ผงมหาวิเศษซึ่งผงนี้เนี่ยนะเป็นผงที่ใช้เขียนนะครับแล้วก็ลบ หลังๆมาเนี่ยบางบันทึกบอกว่าใส่ในบาตรแล้วก็ปลุกเสกเพราะว่าต้องการทำพระเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ และนี่ก็จะเป็นพิมพ์พระสมเด็จนะครับซึ่ง อย่าง <coughs> ในบันทึกนี้นะครับบอกว่าพิมพ์เนี่ยมีหลายพิมพ์นะครับ ตั้งแต่พิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์ชายจีวรบางจีวรหนาจีวรเส้นลวด นี่จะเป็นภาษาของทางพระนะครับพิมพ์อกร่องหูยานฐานแซมนะครับ นี่ก็ถอดมาจากพิมพ์พระประธาน จากวัดสำคัญนะครับพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์ปรกโพพิมพ์ฐานคู่นะครับพิมพ์เส้นได้พิมพ์สังคติพิมพ์หน้าโนอกครุฑพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ เนี่ย แล้วนี่มาถึงนี้งั้นเฉพาะในนี้เนี่ยเขียนพิมพ์พระเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย10 พิมพ์ละแต่จริงๆแล้วพิมพ์ชายจีวรหนาชายจีวรบางชายจีวรเส้นลวดเนี่ยสามารถแยกออกมาได้อีก นะครับอีกเยอะเลย
อีกมากมายนะครับแล้วก็ต่อมา
เนื้อพระนะครับ อย่างที่บอกครับว่ามีทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย12 เนื้อนะครับเนี่ยเนื้อพระนะครับแล้วในส่วนผสมเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมีข้าวสุกผงเกสรใบเสมาผงดำน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับแล้วก็อย่างนี้ก็บอกว่า เนี่ย วัดระฆังนะตอนนั้นครองสมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิตินะครับ อยู่ในพ.ศ. 2402นะครับอายุ72 ปีนะครับหลวงศิษย์อันนี้ก็มีพระในกลุ่มที่หลวงศิษย์เป็นผู้แกะพิมพ์ถวายในบันทึกนะครับ ต้องบอกว่า นี่ก็จะเป็นพระนะอยู่ในเล่มบันทึกเล่มนี้นะฮะ บอกว่า
เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนอาจารย์ช่วยอ่านว่าสมเด็จท่านสร้างแล้วพระไปไว้อยู่ใน13วัด
ท่าน ที่ไหน ครับ
นะครับเซียนไม่เคยรู้องค์กรอุปโลกไม่เคยรู้ประวัติศาสตร์ที่เราเล่ามาทั้งหมดไม่เคยมีใช้คำว่าเล่าว่า จำเข้ามาช่วยบอกคนเล่าหน่อยชื่ออะไรหรือความจำจากใครมานะครับที่เราพูดนี่คือถ่ายจาก
ครับ
เล่มจริงนะครับวันนี้เอามาเราเอา
ครับต้นฉบับ
มาโชว์เล่มจริงต้นฉบับนะครับ
ครับต้องบอกว่าบันทึกนี้ นะครับโดยปู่คำนะครับบันทึกก็จริงๆแล้วคนก็มีบันทึกต่อๆกันมานะครับหรือ เล่มนี้ที่ตรงกันของปู่คำเมื่อคืนนี้ครับก็คือเป็นบันทึกโดยหลานนะครับของท่านพึ่งปฏิมาปกรณ์ตรงนี้นะครับก็คือหลวงวิจิตรนฤมลนะครับนี้สมุดนี้ก็อีกเล่มหนึ่งนะฮะซึ่งบันทึก2เล่มนี้นะครับมีความใกล้เคียงกันนะครับอย่างน้อยประมาณ 70% นะ
ครับ
ครับที่สื่อถึงกันคราวนี้ผมจะอ่านชื่อวัดนะครับ ที่ท่านสมเด็จโตเนี่ยเขียนว่าท่านโตทำพระไว้หลายวัดนะครับมี1นะครับ วัดระฆังโคสิตารามธนบุรีนะครับ2นะครับวัด บางขุนพรหมในนะครับหรือวัดใหม่มาตารสนะครับพระนคร3นะครับวัดบางขุนพรหมนอกหรือวัดอินทรวิหารวัดบางขุนพรหมนอกนี่ท่านอยู่มาก่อนนะครับ ตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นพระธรรมกิตินะครับ4นะครับวัดชัยโยวรวิหารนะครับอ่างทอง5วัดละครธรรมธนบุรี6วัดชีปะขาวธนบุรีนะครับ7วัดอัมพวาธนบุรี8วัดปากบางอยุธยา9วัดพิตเพียรอยุธยา10วัดตะไกอยุธยา11วัดสตืออยุธยา12วัดกลางราชบุรี13วัดโพบางปะอินนะครับ
ส่วนที่เราเห็นตรงนี้นะครับเจ้าของบอกว่าไม่ได้จ้างปวกมากินนะครับเพราะว่าอาศัยความเก่านี่
ครับ
ที่พูดก่อน
ก็
นะครับ ทีนี้ส่วนต่อมาก็จะพูดถึงพิมพ์นะครับ อาจารย์ลอง
อ๋อครับ
นี่
<coughs> ในนี้ในของบันทึกปู่คำนะครับก็บอกว่า หลวงพ่ออาจารย์จิรนัยเนี่ยได้แกะพิมพ์พระถวายนะครับเป็น พระสมเด็จโตตั้งแต่ปี 2408 ถึง 2415 นะครับ มีทั้งไม้ นะครับ หินอ่อนหินมีดโกนทองคำนะครับ
ทองคำก็คือตรงนี้นะครับแม่พิมพ์ทองคำพวกนี้ตัวผู้กับตัวเมียนี้คือเปียกทองนะครับคือทองคำผสม พระพุทธรูปเก่าเพื่อที่จะให้แข็งแกร่งจะได้กด
ครับ
ตัวแม่พิมพ์นี้ได้มากๆนะครับส่วนนี่คือหินมีโกนที่เราคุยกันนะครับ ที่ในบันทึกก็มีอยู่ส่วนเซียนอุปโลกมาตาม พูดตามผมนะครับแต่ถามว่าเงาแม่พิมพ์เคยเห็นไหมแต่ที่นี่คือโชว์แม่พิมพ์จริงนะครับส่วนนี้คือมวลสาร พอร์ตแลนด์นะครับโดยใช้ตัวผู้เป็นตัวสร้างนะครับ คือกดลงไปแล้วก็แช่ให้ แห้งแล้วแข็งแล้วหยิบออกมาก็เป็นหนึ่งแม่พิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นมาตามผมมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรฮะเพราะพูดที่หลังย่อมเป็นการเลียนแบบนะครับส่วนที่เราพูดถึงโดยทั่วไปทั้งหมดนี้ใช้กล้องวิทยาศาสตร์เราก็จะมาดูกันว่าในเนื้อ สมเด็จมีผสมอะไรบ้างนอกจากมวลสารที่อาจารย์พูดไปตะกี้นี้แล้วมันยังมีส่วนตรงนี้อาจารย์ช่วยอธิบายอีกรอบในเรื่องของรูปภาพนะครับอาจารย์
อ๋อครับ ก็คราวนี้นะครับ เราก็ต้องดูครับว่ากลุ่มที่เป็นดินนะครับอย่างนี้ครับชี้ให้ดูอย่างนี้นะครับ กลุ่มที่มากับเนื้อพระเนี่ยเป็นดินนะครับคราวนี้จริงๆเมื่อกี้เนี่ยมัน จะมีอีกหน้าหนึ่งที่พูดอย่างเงี้ยผงวิเศษ ก้อนขาวๆนะครับหรือในบันทึกปู่คำเรียกว่าผงมหาวิเศษนะครับก็จะมีนะครับส่วนที่เป็นละอองเงินเงินเล็กๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับอันนี้ถ้าเกิดในบันทึกของท่านตียมประวายเนี่ยก็เรียกทรายเงินนะครับและตรงนี้เป็นเม็ดทองนะครับ นี่นะฮะ
อาจารย์
ซึ่ง ครับ
ขอขาดขอนิดหนึ่งว่า 10x สามารถมองเห็นไหม มองไม่เห็นล่ะครับผมเองก็มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ครับ
นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าทุกท่านนะครับ ที่เราเห็นเป็นสีเขียวสีต่างๆที่ชัดเนี่ยนะครับถ้าดูที่องค์พระเนี่ยจะเห็นเป็นเนื้อขาวเลยนะครับ
มองไม่เห็นอะไร
ดูไม่เห็นว่าเนี่ย การใช้กล้องขนาดนี้เราเข้ามาดูมวลสารนะครับอย่างเนี้ย ดำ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 ที่ไม่มีความวาวครับเป็นผงดำ นะครับหรือผงถ่านผงใบลานที่มีอยู่ในบันทึกนะครับแต่ว่าถ้าดำๆแล้ววาวนะครับกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเหล็กไหลไพดำนะครับเป็นโลหะ นะครับที่มีความพิเศษนะครับแล้วก็
แม่เหล็กสามารถ
ในตัวเนี่ยมีความเป็นแม่เหล็กในตัวอ่อนๆด้วยนะครับด้วยความเป็นแร่นะครับอันนี้เราวิเคราะห์แล้วนะครับแล้วก็เขียวๆเนี่ยครับก็เป็นกลุ่ม ในหลายบันทึกนะครับพูดว่าเป็นหยกหรือมรกตนะครับอันนี้ก็มีอานุภาพ ก็คือผมพูดตามบันทึกนะครับมีอานุภาพในทาง อำนาจในคำนี้นะครับพูดมีอำนาจในตัวนะครับส่วนสีดำๆที่เราเห็นเป็นเหี่ยวๆอย่างเงี้ยนั่นก็เป็นกลุ่มว่านนะครับ
วัน108
ว่านที่แห้งสีก็จะไม่ได้ดำเข้มอย่างเงี้ยครับไม่ได้ดำเข้ม ดำออกน้ำตาลนิดๆเหี่ยวแห้งนะครับแต่ถ้าเป็นก้อนปุ๊บก็เป็นผงถ่านนะครับแล้วก็
ที่ส่วน เป็น
พระกำแพงนะครับ
กำแพงซุ้มกอ
ใช่ครับจะอยู่ที่นี่นะครับ
ทีนี้ ทุกวันนี้เราเป็นผู้คนแรกที่จะมาใช้กล้องนี้ในการพิสูจน์พระ
ครับ
ทีนี้หลังจากที่เราเปิดเผยเรื่องของสูตรที่มีโลหะ
ครับ
ผสมที่เป็นแร่ธาตุที่เป็นแม่เหล็ก
ครับ
ก็ปรากฏว่าในสังคมมีการทำพระปลอมออกมาอีกมากมายโดยที่ไปใส่
อ๋อครับ
ให้เลียนแบบแต่ว่าเลียนแบบยังไง ของปลอมก็คือของปลอม
คือถ้าเราได้ดูของจริงเราดูกล้องเนี้ยครับเราเจอปุ๊บเราดูรู้เลยนะครับแล้วประเด็นคือมวลสารเนี่ยมันไม่ถึงขนาดชัดแบบเห็นตาเปล่าต้องใช้คำนี้นะครับอันนี้ก็คือ 1000x แล้วมาคูณ
1,600
1,600 แล้วมาคูณกับจอเนี่ยเพราะฉะนั้นกำลังขยายจริงๆเนี่ยรวมกับจอทีวีเนี่ยมันเกิน 2,000 ไปละถ้าเทียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงได้เห็นชัดขนาดนี้นะครับอย่างเนี้ย หินสีเทาเนี่ยนะครับก็มีอยู่ในบันทึกเขาถือว่าเป็นมวลสารที่เป็นหินวิเศษใช้คำนั้นแล้วนะครับก็แต่จะวิเศษหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องนึงนะครับต้องผมว่ากันตามตำรานะก็มีนะครับเนี่ยเราก็เห็นชัดแต่ว่าถ้าเราดูที่องค์พระนะครับเนี่ย ดูได้เลยว่าเห็นเป็นสีขาวหมดเลยนะไม่เห็นนะครับ แม้แต่เม็ดทองเนี่ยนี่ก็โหเล็กมากนะครับ ขนาดเราขยายกล้องแล้วเนี่ยเรายังแทบจะไม่เห็นเลย นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจำเป็นจะต้องมาคุยต่อเพราะปัจจุบันนี้มาก๊อปปี้เลียนแบบ
ครับ
แล้วใส่ มวลสารบางส่วนที่เป็นภัยต่อร่างกายเราเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปต่อไปแต่ส่วนคลิปนี้ตอนนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าประวัติศาสตร์มันไม่สามารถบิดเบือนได้
อ๋อใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับยกเว้นพวกอุปโลกต้มตุ๋นไม่มีความรู้ผมถึงเรียกร้องบ่อยๆว่าท่านอย่าไปประกวดพระ นะครับเขาไม่มีความรู้หรอกครับแม้แต่ว่าเวลาเนี้ยตัวแทนองค์กร ออกมาที่ว่าเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองออกมาพูดไร้น้ำหนักไม่มีหลักฐานประวัติศาสตร์ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่มีหลักฐานที่จับต้องได้เหมือนแม่พิมพ์แม้แต่เงาแม่พิมพ์ก็ไม่เคยเห็นแต่วันนี้เราเจาะจงที่เอามาแล้วก็เชิญอาจารย์โจ๊กมาก็คือต้องการให้สังคมกระจ่างนะครับต่อไปเรื่องของอุปโลก จะได้เลิกสักทีแล้วส่วนที่ผมพูดเน้นย้ำเน้นหนาองค์กรนี้ไม่มีความรู้แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้ององค์กรใดทั้งองค์กรทุกชนิดจะไม่มีความรู้ทั้งหมดไม่เฉพาะพระสมเด็จอีกพระอีกหลายหลายอย่างที่ไม่เคยมีความรู้แม้แต่พระทองคำที่ไปที่มาก็ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยรู้เพราะพวกนี้วันๆรอซื้อแต่ของขโมยแล้วก็การที่จะมีครอบครองพระทองคำที่มีล้ำค่านั้นจะต้องมี3ถึง 1 บุญบารมีต้องถึง 2 เงินต้องถึง 3 ใจก็ต้องถึงถึงจะได้ครอบครองพระสิ่งเหล่านี้ในอดีตที่ผ่านมา อยู่ในบ้านผู้สูงศักดิ์หรืออะไรถ้าไม่ถึงผ่านมาเป็นร้อยร้อยกว่าปีบางครั้งก็ไม่ได้มีโอกาสได้โชว์แล้วเงินก็ต้องถึงใจถึงบุญบารมีถึงแล้วที่ผมยืนยันองค์กรเล่นพระเก๊ทั้งหมดเพราะก็คือ นี่แหละครับผมไม่อยากประจานเขาให้มากกว่านี้300กว่าใบในนี้เป็นประกวดที่1ที่อะไรทั้งหมด1ถึง3อยู่ในนี้หมด เอามาให้ผมเช็คพระผมมีข้อแม้ว่าถ้าผมเช็คเก๊ผมยึดใบ แล้วก็ให้เจ้าของดูพร้อมกับเราว่าของคุณมีอะไรแต่ปรากฏว่าเซียนเล่นนี้ไม่เห็นมวลสารทั้งหมดก็จะเป็นมีแต่ปูนอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะโชว์องค์45 ล้านบาทโดยที่เซียนทั้งองค์กรที่ว่าองค์กรนะองค์กรหนาอะไรเนี่ยที่การันตีทั้งองค์กรขายขี้หน้าเขาเปล่าๆปรากฏว่าเป็นพระเก๊ทั้งองค์เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ท่านโชว์นี่คือพระแท้ที่มีมวลสารผ่านกล้อง 1600x แล้วขยายออกมาแล้วเห็นมวลสารเดี๋ยวเราจะเอา องค์45 ล้านที่เซียน องค์กรทั้งองค์กรการันตีชื่อเสียงทั้งองค์กรเนี่ยการันตีพระองค์นี้เขียนสตอรี่ซะมากมายเดี๋ยวคุณดูพระองค์จริงนะครับ
ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวดูพระได้นะครับอย่างนี้เนี่ยถ้าเราดูลักษณะพระครับจะเห็นว่ามีหูซ้ายข้างเดียวนะครับก็จะไปตรงกับพระแก้วขาวในสมัยรัชกาลที่4นะครับแล้วก็ ลักษณะสังฆาติที่พาดยาวเนี่ยเป็นศิลปะพระที่สร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับ
เอาทีนี้เรามาดู พระองค์นี้นะครับ45 ล้านบาท ลงในหนังสือเมื่อ23 ปีที่ผ่านมาที่แล้ว23 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ราคา45 ล้านบาท ซึ่งข้างในมีการสตอรี่ไว้มากมาย โดยผมเปิดให้ท่านชมนะครับ นี่การันตีโดยองค์กรอุปโลกทั้งหมดแต่ว่าผมจะไม่ให้ท่านเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมไปประจานเขาแต่ก็คือองค์กรอุปโลกทั้งองค์กรเลยองค์กรใหญ่ที่น่ะแล้วก็เขียนสตอรี่รับประกันพระองค์นี่แท้อย่างงุ้นอย่างนี้นะครับมีมูลค่าหลายสิบล้านบาทองค์พระก็คือองค์เดียวกับบนหนังสือนี่นะครับ องค์เดียวกันนะครับ เนี่ยตำหนิทั้งหมด เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูว่า เซียนพระที่เล่นทำไมเก๊ถึงหลายร้อยองค์ที่มาเช็คทำไมถึงเก๊ก็เพราะเขาไม่เคยเห็นมวลสารคืออะไรใช้กล้อง 10x มันไปมองอะไรจะมาแต่เราขณะเดียวกันเรามาเข้ากล้อง นะครับนี่คือระหว่างพระแท้ที่เราใช้กล้อง 1,600 ขยายออกมาแล้วรวมทั้ง สมัยใหม่มา วิเคราะห์แล้วเราก็เอาพระเก๊ที่วงการเซียนพระเขาเล่นกันนะครับคุณดูเลยว่ามีอะไรให้ดูบ้าง นะครับส่วนตะกี้ผมยังไม่ได้ทดสอบให้ท่านดูอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่า พระ แท้ๆของสมเด็จ จะต้องมีผงเหล็กนะครับก็คือผงเหล็กไหล นะครับเราจะดูว่าเมื่อเข้ามาปุ๊บก็จะถูกดูดเข้ามาผมว่าเซียนอุปโลกทั่วประเทศไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับความลับที่ชิ้นนี้ที่ซ่อนไว้นะครับเราจะสังเกตดูนะครับ จะเห็นเลยนะครับแต่ปัจจุบัน พระปลอมก็ทำแล้วแต่ว่าเราเข้าเครื่องก็สามารถแยกแยะได้ว่ามันปลอมหรือแท้แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันคลิปหลังนะครับนี่คือเฉพาะว่าทำไมพระแท้เป็นยังไงขณะเดียวกัน45ล้านบาทมวลสารไม่มีล้นๆมีแต่ปูนหน้าหลังเหมือนกัน แล้วเรามาเทียบดูว่าความลับที่ปิดอยู่องค์นี้มีไหมนะครับ เราดูนะครับไม่มีนะครับ นะไม่มีนะผมขนาดเอามาชนเลยนะเห็นไหมผมเอามาชนเลยยังไม่มีเลย เราถามว่าความลับสิ่งเหล่านี้องค์กรอุปโลกหรือเซียนพระทั่วประเทศเคยรู้ไหมไม่เคยรู้ว่าในนี้มีอะไรรวมทั้งมวลสารทั้งหมดเคยรู้ไหมไม่เคยรู้เพราะฉะนั้นอย่าประกวดอีกเลยคุณก็ถูกเขาต้มเปล่าๆนะเอาเงินไปให้เขาเป็นค่าใช้จ่าย พระเอาไปเป็นไม้ประดับ แล้วก็ พระแท้ถูกเขาสวดเก๊ แล้วอีกอันหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ องค์กรนี้ไม่มีความรู้ไม่มีวิทยาศาสตร์ไม่มีประวัติศาสตร์ไม่มีหลักฐานที่จับต้องได้ หน่วยงานข้าราชการทั่วไปที่เคยให้เขาประกวด ผมว่าต่อไปท่านควรจะหยุดนะครับเขาไม่มีความรู้นะครับการที่คุณให้เขาประกวดเท่ากับคุณไปส่งเสริมเขาหลอกต้มตุ๋น ชาวบ้านนะครับแล้วการที่ไม่รู้อะไรเลยเที่ยวตีพระเขาเกนี่เข้าข่ายมาตรา341ฉ้อโกงนะครับเพราะฉะนั้นแฟนพระเครื่องถ้าไปประกวดพระโดนเขาตีเก๊ แล้วถามเขาเก๊ยังไงเขาอธิบายไม่ได้คุณไปแจ้งความนะครับ เขาฉ้อโกงนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ที่จำเป็นเราจะมาคุยกันโดยเรื่องประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์หลักฐานที่จับต้องได้ ไม่ใช่ลมปากไม่ใช่ฟังเข้ามา จดจำเข้ามาจดจำไม่ได้แล้วครับเล่ามาได้ไหมไม่ได้นะครับเล่าแค่1 2มันก็พังแล้วแล้วผมถามหน่อยคุณฟังจากใครเล่าคุณฟังจากใครให้จดจำคุณก็ไม่สามารถจะพูดได้แต่ของเรานี้หลักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดได้รวมทั้งหนังสือทางราชการก็มีนะครับ70 ปีที่แล้ว นะครับส่วนที่เหลือบางส่วนอาจารย์จบคุยต่อครับ
ครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่า ถ้าเราดูจากข้อมูลหลักฐานแล้วค่อยๆรวบรวมนะครับที่มีนะครับเราจะพบว่าในหลายๆ 60% นะในหลายๆเล่มเนี่ยมันจะมีความจริงที่เขียนไว้มันเหมือนกันอยู่นะครับแล้วก็ผู้เขียนเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับถ้าเราเรียบเรียงมาได้ปุ๊บเนี่ยการที่เราจะหาพระสมเด็จที่สมเด็จพระจารย์โตเนี่ย สร้างไม่ว่าจะเป็นปลุกเสกอธิษฐานจิตก็ดีเนี่ยผมว่ามันไม่ยากแล้วก็เครื่องมือตอนนี้มีเยอะแล้วนะครับกล้องเนี่ยช่วยได้
ทีนี้อย่างนี้อาจารย์
ครับ
เรา เห็นแฟนๆพระเครื่องถูกต้มมาเยอะนี่คือหินแต่คิดเราพูดถึงแม่พิมพ์ที่เป็นหินลับมีดนะครับแล้วก็ต่อมานี่คือหิน
อ๋อครับ นะฮะ
บล็อกพิมพ์พอร์ตแลนด์ปูนพอร์ตแลนด์
ปูน ครับ ครับ
แล้วก็มาถึงนี่คือทองคำที่เราโชว์อยู่นี้
ครับ
เปียกทองนะครับทีนี้เราก็จะคุยถึงจอนี้คือเราสามารถทำไมถึงต้องใช้ ขยายขนาดนี้ก็เพื่อว่าเห็นมวลสารเล็กๆนะครับขณะเดียวกันองค์พระปลอม40กว่าล้านทำไมถึงไม่เห็นเพราะใช้กล้อง 10x นั้นมาล้าหลังเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับทีนี้ต่อมาผมจะโชว์ท่านก็คือเราได้สั่งเครื่อง ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์จากเมืองนอก หลายหลายล้านบาททั้งชุดอาจจะถึงหลายสิบล้านบาทนี่เราสั่งทั้งหมดนะ3ชุดนี้ เราสั่งมาแล้วนะครับ ที่นี่จะเป็นเครื่องแรกในอาทิตย์หน้าจะถึงกรุงเทพ จะที่รัชดาจะเป็นเครื่องแรกถูกไหมอาจารย์
อ่าครับ
แล้วเครื่องนี้คุณเอาพระเข้าไปสามารถเช็คออกมาได้โดยทันทีเลยว่าพระคุณมีมวลสารอะไรเพราะฉะนั้นต่อไปเซียนอุปโลกทั้งหลายต้องตายเรียบ นะครับคุณจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้อีกแม้แต่ทั้งเหรียญ ส่วนผสมจะมีโลหะชนิดใดก็จะถูกเปิดเผยออกมาหมดโดยทันทีเราสามารถปริ้นออกมาดูหน้าจอได้เลยว่าองค์พระคุณมีอะไรบ้างนะครับนี่คือการลงทุนเพื่อปกป้อง ผลประโยชน์ของประชาชนที่บริสุทธิ์หรือพวกแฟนๆพระเครื่องที่สะสมพระเครื่องจะไม่ถูกหลอกไม่ถูกต้ม นะครับเราต้องการกำจัดวงการนี้ให้มันสะอาดขึ้น โบราณที่ต้มเข้ามาหลายสิบปีควรจะยุติได้แล้วนะครับปัจจุบันเป็น 5G แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้นะครับชุดนี้คุณจะเห็นเลยได้ว่าองค์พระอยู่ข้างบนสุดนะครับสามารถแยกแยะอายุแยกแยะอะไรทั้งหมดนะครับทุกอย่างจะองค์สมเด็จเราจะส่งไปที่เมืองนอก นะครับเพราะฉะนั้น ชุดเหล่านี้ก็จะเข้ามาแต่ว่าที่ศูนย์พระรัชดาจะเป็นเครื่องแรกที่จะเข้ามาอยู่ใน น่าจะอาทิตย์หน้าถึงกรุงเทพน่าจะ
ครับก็
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเครื่องนี้สามารถแยกอีกหลายๆส่วนเราไว้คุยกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ทั้งหมดนี้ก็คือให้แฟนๆพระเครื่อง ได้รู้ว่านิยายจบแล้ว นะครับถูกต้มมาก็ควรจะยุติแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมจะเตือนมากที่สุดก็คือพวกเศรษฐีทั้งหลายอย่าให้เขาเรียกว่า โง่เลยนะครับพระคุณที่ถืออยู่เก๊ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เป็นพระแท้นะครับเพราะฉะนั้นรีบๆไปคืนซะนะครับก่อนที่เขาจะล้มสลายไปเพราะว่าคลิปนี้ออกไปผมเชื่อว่าคืนกันเป็นระนาวเลยบางคนถึงอาจจะต้อง ปิดประตู ร้านแล้วหนีนะครับเพราะฉะนั้นคุณรีบไปคืนซะถ้าช้าคุณจะไม่ได้ตังค์คืนทั้งหมดนี้เราเป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้จับต้องได้ นะครับมีหลักฐานทุกอย่างมีวิทยาศาสตร์มีหลักฐานมีประวัติศาสตร์มีนะครับเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้น ผมหวังดีนะครับอาจารย์โจ๊กก็เช่นเดียวกันหวังดีต่อแฟนๆพระเครื่องกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ไม่อยากให้เป็นตกเป็น เหยื่อนะครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ